สวัสดีครับ วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาแจกสูตร ผัดไทยเจปรุงรสกันนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ ทำยังไง ไปดูกันนะครับ
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับ ตามมาด้วย เต้าหู้ขาวนะครับ แล้วก็หัวไชโป๊หวานสับ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะครับ วันนี้เราจะทำแค่จานเดียวนะครับ ใครกินเจยกมือขึ้นหน่อยครับ <laughs> คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ ใส่เส้นจันทร์นะครับ หรือเส้นเล็กก็ได้นะครับ น้ำมะขามครับประมาณสามกระบวยไปเลย ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาเส้นเกือบเกือบท่วมเอ้ยอะไรนะ น้ำมะขามเกือบเกือบท่วมเส้นแบบนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ผัดให้เส้นนุ่มเลยนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวหั่นตามชอบนะครับ ใครมีเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอมได้นะครับ เดี๋ยวเมนูหน้าใส่แน่นอน จะเมนูอะไร ติดตามชมกันได้ ผมไม่บอกในนี้หรอก <laughs> ใส่ถั่วงอกนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือใครชอบเป็นมะนาวสดก็ได้นะครับ ไปบีบด้านนอกเอา ปรุงรสได้เลยนะครับผมด้วยพริกป่น ถั่วป่น แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผมรสชาติก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อย กับเมนู ผัดไทยเจปรุงรสนะครับ ดูดิ โอเคประมาณนี้นะครับผมเราก็มาตักใส่จานกันดีกว่า อื้อหือ เทศกาลกินเจวันแรกนะครับผมเราก็จัดกับเมนูเจไปเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอีกนะครับเราจะทำเมนูอะไร กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ นี่มาพอดีเลย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อน โชคดีมีชัย ร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ